ในที่สุดก็ถึงเวลาที่แฟนแฟนซูเปอร์คาร์ทั่วโลกเฝ้ารอกับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก รถยนต์สปอร์ตคอนเวอร์ทิเบิลระดับตำนานจากอิตาลี ที่กลับมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุค การออกแบบที่โฉบเฉี่ยวหรูหรามากขึ้น และสมรรถนะที่ทำให้หัวใจเต้นแรงตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ การกลับมาครั้งนี้ของแคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของ Ferrari รุ่นเก่ากับนวัตกรรมแห่งอนาคตที่สร้างขึ้นในอเมริกา เพื่อสะท้อนตัวตนของผู้ขับที่ต้องการทั้งพลัง ความเร็วและความหรูหราในคันเดียวเมื่อมองจากภายนอก Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โค้งมนอย่างสมบูรณ์แบบ ฝากระโปรงหน้ายาวทรงกล้ามที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Ferrari เอาไว้แต่ได้เพิ่มดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ดูดุดันและล้ำสมัยกว่าเดิม ชุดไฟหน้าแบบแมทริกเลดดีไซน์เรียวบางเชื่อมต่อกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงใหม่ที่มีโลโก้ม้าลำพองสีเงินโดดเด่นตรงกลาง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความสง่างาม ช่องดักลมข้างตัวรถถูกออกแบบใหม่เพื่อช่วยเพิ่มแรงกดและลดแรงต้านอากาศ ส่วนฝากระโปรงหลังได้รับการปรับให้โค้งมนและไหลต่อเนื่องกับบั้นท้ายที่ดูทรงพลัง เสริมด้วยชุดไฟท้ายเลดแบบวงแหวนคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ที่ทุกคนจำได้ทันทีเมื่อมองจากระยะไกล ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลวดลายใหม่ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกจากเบรมโบที่ช่วยให้การหยุดรถแม่นยำทุกสถานการณ์ Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก ใช้โครงสร้างตัวถังแบบอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้รถมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนถึง แปดสิบ กิโลกรัม แต่ยังคงความแข็งแรงทนทานสูงสุด ตัวหลังคาเปิดประทุนเป็นระบบไฟฟ้าที่สามารถเปิดหรือปิดได้ภายใน สิบสี่ วินาทีแม้ขณะรถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสะดวกสบายมากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขับรถแบบเปิดหลังคาในวันที่อากาศดี ด้านข้างของรถยังคงรักษาเส้นสายที่ลื่นไหลดูเซ็กซี่ พร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมท่อไอเสียคู่สองฝั่งเสียงคำรามก้องที่บ่งบอกถึงพลังของเครื่องยนต์ วี แปด ใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ของ Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก คือหัวใจหลักของความเร้าใจมันใช้เครื่องยนต์ วี แปด Turbocharged คู่ขนาด สามจุดเก้า ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงสุด เจ็ดร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ แปด สปีดแบบใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็วภายในเสี้ยววินาทีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงเครื่องยนต์ยังคงเอกลักษณ์ของ Ferrari ที่ไพเราะดุดันและมีเสน่ห์อย่างไม่มีใครเหมือน วิศวกรของ Ferrari ได้พัฒนาเสียงเครื่องให้มีโทนที่ทรงพลังแต่กลมกล่อม โดยเฉพาะเมื่อขับในโหมดสปอร์ตเสียงคำรามของท่อไอเสียจะยิ่งเร้าใจราวกับเสียงออเคสตราที่เล่นโดยเครื่องยนต์ระดับโลกการควบคุมและระบบกันสะเทือนก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่แคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Magnetic Ride สี่จุดศูนย์ ที่สามารถปรับค่าความหนืดของโช้คอัตโนมัติตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความมั่นคงแม้ในทางโค้งแคบหรือความเร็วสูง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้ตอบสนองไวขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพอัจฉริยะ Side Slip Control รุ่นใหม่ที่ช่วยให้การเข้าโค้งเฉียบคมและปลอดภัย การกระจายน้ำหนักของรถอยู่ในอัตราส่วน สี่สิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบสาม ซึ่งเหมาะสมที่สุดสำหรับรถสปอร์ตเปิดประทุน การยึดเกาะถนนและความสมดุลจึงอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำ เริ่มจากการออกแบบที่ใช้แนวคิด Human Center Design โดยเน้นให้ผู้ขับเป็นศูนย์กลาง แผงคอนโซลกลางหันเข้าหาคนขับเล็กน้อยเพื่อการควบคุมที่สะดวก พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมแบบ Manettino ที่ให้เลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง Comfort Sport Track และ Individual เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เกรดพรีเมียมจากอิตาลี ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน ตัวเบาะถูกออกแบบให้โอบกระชับร่างกายเพื่อรองรับแรงเหวี่ยงในขณะเข้าโค้ง ส่วนวัสดุตกแต่งภายในใช้คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงาเพิ่มความสปอร์ตและหรูหราหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทาง จี พี เอส แบบ สาม มิติพร้อมลำโพงพรีเมียมจาก เจ บี แอล Professional สิบสอง ตัวให้เสียงคมชัดรอบทิศทางระบบควบคุมด้วยเสียงภาษาอังกฤษและอิตาเลียนก็ได้รับการพัฒนาให้ฉลาดยิ่งขึ้น สามารถสั่งการได้ตั้งแต่เปิดหลังคา ปรับอุณหภูมิไปจนถึงการโทรออกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ขนาด แปดจุดแปด นิ้วที่สามารถดูข้อมูลความเร็วการเร่งหรือฟังเพลงได้แบบส่วนตัวถือเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ Ferrari ตั้งใจใส่มาเพื่อความสมบูรณ์แบบระบบความปลอดภัยของแคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มระดับสูงสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส รุ่นใหม่ที่มีการคำนวณแรงเบรกอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาและระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมการทรงตัวที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง แม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ยังให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัยเฟอร์รารี่ยังใส่ใจถึงประสบการณ์การขับขี่ในชีวิตประจำวันแคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก มีระบบกันเสียงรบกวนในห้องโดยสารที่เงียบกว่ารุ่นก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ในขณะขับบนความเร็วสูงการเก็บเสียงลมและเสียงยางได้รับการปรับปรุงให้ดีเยี่ยม อีกทั้งระบบปรับอากาศแบบแยกโซนอัตโนมัติยังสามารถควบคุมอุณหภูมิแยกฝั่งซ้ายขวาได้อย่างแม่นยำ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับแบบเปิดหลังคา ระบบเบาะอุ่น Connect Warmer ก็ช่วยให้การขับกลางอากาศหนาวเย็นเป็นเรื่องสบายอีกหนึ่งจุดเด่น คือการเชื่อมต่อออนไลน์แคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Ferrari Connect ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านคลาวด์ตรวจสอบสภาพรถแบบเรียลไทม์และส่งข้อมูลไปยังแอปบนสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ได้ทันที เช่นระดับน้ำมันสถานะเครื่องยนต์และตำแหน่งรถแบบ จี พี เอส ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ใช้ในอเมริกาที่ต้องการความสะดวกสบายและความปลอดภัยสูงสุด Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบโหมดการขับขี่อัตโนมัติบางส่วน เช่น Adaptive Cruise Control และระบบเลี้ยวอัตโนมัติในความเร็วต่ำ ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อขับทางไกล แต่ยังคงความรู้สึกกของค์การควบคุมด้วยมือแบบรถสปอร์ตแท้ๆ Ferrari ตั้งใจให้รถรุ่นนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างรถซูเปอร์คาร์กับรถแกรนทูริสโมที่สามารถใช้งานได้ทุกวันสำหรับสีภายนอกแคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบห้า สีรวมถึงสีพิเศษอย่าง Rosso Corsa Heritage Giallo Modena Blu California และ Nero Daytona แต่ลูกค้ายังสามารถใช้โปรแกรม Tailor Made เพื่อปรับแต่งเฉดสีลวดลายและวัสดุภายในได้ตามต้องการเรียกได้ว่ารถทุกคันสามารถสะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าของได้อย่างแท้จริงราคาจำหน่ายของ Ferrari California ยู เอส เอ สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้าจุดแปด ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจแตะถึงกว่า สามแสนสองหมื่น ดอลลาร์หากเลือกออปชั่นพิเศษครบทุกอย่างแม้จะมีราคาที่สูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือผลงานศิลปะบนล้อที่ผสานระหว่างวิศวกรรม ความหรูหราและอารมณ์ขององค์การขับขี่ที่ไม่มีวันเบื่อแคลิฟอร์เนีย สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและรสนิยมของผู้ที่รักความเร็วและความสง่างาม